อยากทราบว่าการบำเพ็ญบารมีของผู้ที่ปรารถนาพระปัจเจกพระพุทธเจ้าค่ะหลวงตาเหมือนหรือต่างกันอย่างไรกับโพธิญาณค่ะ
มันไม่ต่างกัน บารมี สิบเหมือนกัน แต่ว่า ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ค่อยยุ่งกับคนมาก ไม่สร้างอะไร ไม่สร้างอะไรเลย แต่เป็นตัวอย่างก็คือพระ หลวงปู่หลวงปู่ละไมไงเห็นไหม ที่ท่านเก่งเรื่องประหลอดนะ ไปดูวัดท่านดิเวลาท่านไปไม่มีอะไรเลย มีศาลา ศาลาก็เล็กๆไม่ใหญ่นั่นแหละ แต่ถ้าท่านจะสร้างเหรอ ใหญ่อลังการก็ได้ ท่านมีความรู้พิเศษเยอะแยะแต่ท่านไม่สร้างพระปัจเจกยังไม่สร้าง
ท่านไม่สร้างอะไร
อืมไม่สร้าง เพราะท่านต้องการตรัสรู้เอง แล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้สอนคนพ้นจากทุกข์ด้วย สอนทำความดีได้อยู่ในยุคท่าน เนี่ย ยุคว่างศาสนาเนี่ยยุค ก่อนพระศรีจะมาเนี่ยแหละ พระปัจเจกท่านจะมาตรัสรู้ มีหลายองค์ฮะ แล้วก็มีพวกท่านอีกองค์หนึ่งท่านอยู่แถวสุรินทร์บุรีรัมย์แถวนั้นน่ะ หลวงปู่นั่นน่ะ นั่นน่ะนั่นก็ไม่สร้างเหมือนกัน พวกนี้ส่วนใหญ่จะมีฤทธิ์นะ นั่นคือพระปัจเจก
หลวงตาคะแล้วถ้าบางคนนะคะชอบทั้งสามอย่างเลยนะคะชอบทั้งพระปัจเจกชอบทั้งพระโพธิสัตว์แล้วก็ชอบทั้งไม่เกิดเนี่ยค่ะ
<laughs> มันก็ไม่เกิดทั้งหมดนั่นแหละ ทั้งหมดไม่เกิด ใช่ไหม
แล้วถ้าชอบทั้งสามทางเราจะอธิษฐาน
ชอบทั้งสามทางมันก็ไม่เกิดอยู่ดีอ่ะ ใช่ไหม
ถูกค่ะ
ถ้าอยากเท่หน่อยมีคนรู้จัก มี บริวารเยอะหน่อยก็เป็นพระเจ้าไง ถ้าอยากเท่หน่อย ลองลงมาก็ อยากตรัสรู้เองแต่ไม่สอนใครอะไรเนี่ย ก็เป็นพระปัจเจก อยากไปแบบสบายๆก็เป็นพระอรหันต์นะ ตาม ตามโพธิสัตว์องค์ใดองค์หนึ่งไป ท่านสอนก็จบละ ท่านเทศก็จบไม่เกิดละ ที่พูดพูดมาในเวียนว่ายตายเกิดด้วยกันหมดทั้งสิ้นนั่นแหละ แต่ช่วงที่เกิดเนี่ยมันก็ ทำไม่เหมือนกันเพราะความปรารถนาไม่เหมือนกันไง แต่เราเราท่านท่านเนี่ยไม่รู้เรื่อง ส่วนใหญ่เลยนะ ไม่รู้เรื่อง คือเกิดอยู่ตายอยู่ เหมือนกัน แต่ว่าติดท่านว่าติด บางคนก็ติดทุกข์ ไม่มีเวลา บางคนก็ติดสุขไม่มีเวลาเนี่ยที่ติดติดอยู่นะ ไม่รู้ว่าตัวเองจะตาย พอเจ็บป่วยแล้วโอ้พอจะรู้แล้วก็ ก็ไม่ทำอีกละต้องหาหมอ คือไม่เข้าใจไงไม่ได้ศึกษาธรรมะไม่ได้ศึกษา ไม่ได้สวดมนต์ภาวนาอะไรเนี่ยจะไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้ ก็เกิดเกิดตายตายเหมือนกับท่านที่รู้นั่นแหละ ไอ้ท่านที่รู้นั่นแหละคือเป็นที่พึ่งที่อาศัยพวกที่ไม่รู้ ใช่ไหม อย่างนั้นแหละ